สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตลอดระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ก็มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับท่านผู้ชมครับแต่ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะมองข้ามไปนะครับ เกี่ยวกับข้อความตกลงยินยอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนพร้อมกันนะครับ วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทบทวนข้อตกลงยินยอมนะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญหลายๆ ข้อหลายๆ อย่างนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านผู้ชมคลิกลงทะเบียนแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็จะมาเจอใส่หน้านี้นะครับข้อความตกลงยินยอมให้กระทรวงการคลัง หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังจัดเก็บประมวลผล และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อประโยชน์ในการดำเนินมาตรการการชดเชยแก่ลูกจ้างของสถานที่ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มาตรการการชดเชยแก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ข้อ หนึ่ง สาระสำคัญของมาตรการชดเชยรายได้ลูกจ้างสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เป็นมาตรการนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ช่วงระยะเวลาดำเนินมาตรการคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งจุดสอง คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยรายได้ตามมาตรการ หนึ่ง เป็นผู้มีสัญชาติไทยนะครับ สอง เป็นผู้มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน สาม เป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม สี่ ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐ หรือผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ห้า เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา หรือว่าโควิด สิบเก้า หก มีบัญชีเงินฝากในสถาบันการเงินใดก็ได้ หรือมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เจ็ด ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ หนึ่งจุดสาม รัฐจะสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาท ต่อเดือนแก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยตามข้อ หนึ่งจุดสอง แต่ละราย หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับการชดเชยตามมาตรการในเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน ทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนเป็นต้นไป หนึ่งจุดสี่ ผู้ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านบัญชีเงินฝากในสถาบันการเงินที่ระบุไว้ในการลงทะเบียน หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ข้อ สอง ข้อความตกลงยินยอมของผู้ประสงค์ที่จะรับสิทธิ์ตามมาตรการ สองจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้กระทรวงการคลัง หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง และผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นผู้ให้บริการระบบ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จัดเก็บและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ในการลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ สองจุดสอง ข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้กระทรวงการคลัง หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง และผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลัง จัดเก็บประมวลผล และเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ในการลงทะเบียนร่วมมาตรการ ต่อหน่วยงานของรัฐ ผู้รับให้บริการที่มอบหมายจากหน่วยงานของรัฐ สถาบันการเงินซึ่งข้าพเจ้าระบุไว้ในการลงทะเบียน และบริษัท National ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ จำกัด เพื่อประโยชน์ในการดำเนินมาตรการ และมาตรการอื่นๆของรัฐที่เป็นประโยชน์ต่อข้าพเจ้าในอนาคต สองจุดสาม ข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องร้องขอสอบถาม และใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการตามมาตรการ สองจุดสี่ ข้าพเจ้ารับทราบว่าการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย สองจุดห้า ข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและตกลงยินยอมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการ หากข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการ ข้าพเจ้ายินยอมให้กระทรวงการคลัง หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลัง สั่งระงับการจ่ายเงินชดเชยตามมาตรการ และตรวจสอบการกระทำดังกล่าว หากตรวจสอบแล้วพบว่าข้าพเจ้ากระทำผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการจริง ให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังระงับสิทธิ์ในการได้รับเงินชดเชยตามมาตรการ และข้าพเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบจ่ายเงินชดเชยที่ได้รับไปแล้วคืนแก่รัฐภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งระงับสิทธิ์ดังกล่าว ตามวิธีการที่กระทรวงการคลังหรือผู้จัดระบบให้กระทรวงการคลังกำหนด ทั้งนี้การตัดสินของกระทรวงการคลังถือเป็นที่สุด สองจุดหก ในกรณีที่รัฐได้ดำเนินการตามข้อ สองจุดห้า แล้ว รัฐอาจใช้สิทธิ์ในการที่จะดำเนินคดีทางแพ่งหรือทางอาญาต่อไป ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ในการลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมมาตรการถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ หากข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการระงับการจ่ายเงินตามมาตรการ หรือยินยอมคืนเงินที่ได้รับพร้อมดอกเบี้ยแล้วแต่กรณีนะครับ นี่ก็เป็นเงื่อนไขนะครับ ข้อความตกลงยินยอมที่ท่านผู้ชมต้องอ่านนะครับ ท่านผู้ชมต้องทบทวนให้ดีนะครับ ข้อความเป็นจริงข้อความเป็นเท็จนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วก็กรณีนะครับ กรณีที่ สองจุดหก นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านตกลงตามข้อ สองจุดห้า แล้วนะครับ รัฐอาจใช้สิทธิ์ที่จะดำเนินคดีทางแพ่งหรืออาญาต่อไปนะครับ เมื่อท่านผู้ชมหรือว่าท่านใดนะครับ ที่กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จลงไปนะครับ เมื่อข้อมูลทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ คลิกตกลงและยอมรับเงื่อนไขยืนยันนะครับ ก็จะไปเจอใส่หน้าข้อมูลผู้ลงทะเบียนนะครับ ท่านผู้ชมก็กรอกตามนั้นเลยนะครับ เป็นช่องเป็นช่องไปนะครับ แอดก็เป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชมนะครับ ก็นำข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ มาอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ บางท่านบางคนนะครับที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ใช้ลูกหลานให้ลงทะเบียนให้นะครับ ลูกหลานก็ไม่ได้อ่านให้ครบนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ก็มาอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ท่านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ลงทะเบียน รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ลงทะเบียนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ได้รับเงินทุกๆท่านเลยนะครับ ท่านี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงอยู่ดีมีชัย อยู่รอดปลอดภัยไปจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป รักทุกท่านครับ ขอบคุณ ครับ